สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
เมนูนี้เป็นเมนูที่โม request มาบอกคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ว่าอยากทำยำส้มโอค่ะเพื่อนๆ เนาะแล้ว
ใช่
คุณแม่แต่ก่อนคุณแม่มาจากนครชัยศรีที่เขาเรียกว่าเป็นจังหวัดที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ไม่ใช่จังหวัดนครปฐม
อ่าฮะ
อำเภอนครชัยศรี
อ่าฮะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะเขาจะมีสุภาษิตส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวย
เออจริงซะด้วย
<laughs> นี่ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้คงมีจังหวัดอื่นที่เขามีส้มโออร่อยขึ้นมาแข่งแล้วค่ะ
แล้วก็จังหวัดอื่นที่มีลูกสาวสวยเยอะด้วยแน่เลย
<laughs> ใช่
โมล้างแล้วทำความสะอาดส้มโอไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ หั่นส้มโอให้เป็น2ชิ้น เสร็จแล้วโมก็เอานิ้วโป้งดันเข้าไประหว่างเนื้อและเปลือกส้มโอ แล้วก็หมุนนิ้วโป้งไปให้ทั่วส้มโอ คอยดันนิ้วโป้งให้ลงไปลึกๆเรื่อยๆนะคะ ตอนจบโมก็จะควักเอาเนื้อส้มโอออกมาจากเปลือกได้อย่างนี้แหละค่ะ โมรู้ค่ะว่าเพื่อนๆหลายคนคงเคยเห็นบ่อยแล้ว แล้วก็คงเคยทำเองบ่อยแล้วด้วย แต่โมอยากจะโชว์ เพราะโมอยากจะอวดค่ะ เพราะวันนั้นภูมิใจมากๆที่เอาเนื้อส้มโอออกมาได้ โดยที่ไม่ทำให้เปลือกพังค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วมาแบ่งเนื้อส้มโอออกจากเปลือก วันนั้นแม่หวานกับโมได้ส้มโอลูกดีมามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเนื้อมันไม่นุ่มไม่เละไปแล้วก็ไม่แข็งไปด้วย ใบมะกรูดแต่เพื่อนๆดูสิคะ ใบมะกรูดทำไมมันถึงยาวใหญ่อลังการขนาดนี้คะเพื่อนๆ คุณแม่หวานเป็นคนปลูกเองนะคะนี่ โมก็เอาใบมะกรูดมาวางทับกัน แล้วก็ม้วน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 เข้ามา แล้วก็ใช้มีดหั่นให้เป็นชิ้นบางๆอย่างนี้แหละค่ะ โมชอบทานใบมะกรูดสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาทำยำส้มโอนี่โมจะใส่ใบมะกรูดลงไปเยอะๆ หอมแดงก็หั่นให้เป็นชิ้นบางๆ ขาดไม่ได้เลยพริกค่ะ หั่นพริกให้เป็นชิ้นบางๆเช่นเดียวกัน กุ้งแห้งก็คือของโปรดของโมเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ เอากุ้งแห้งไปปั่น เราก็จะได้ผงกุ้งแห้ง น้ำมะขามเปียก เม็ดมะม่วงหิมพานต์เอาไปคั่วมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาโขลกให้เป็นชิ้นเล็กๆ แต่ไม่ต้องเล็กมากเกินไปค่ะเพื่อนๆ มะพร้าวขูดคั่วปั่น มาทำน้ำซอสกันเลยค่ะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่า ผสมให้เข้ากัน เปิดไฟให้น้ำตาลละลาย ใส่น้ำพริกเผาลงไป คนผสมทุกอย่างให้ละลายและเข้ากัน เสร็จแล้วใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ปล่อยให้เดือดตุ๊บๆเบาๆนิดนึง แล้วก็ปิดไฟไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วใส่เนื้อส้มโอลงไปในถ้วยใหญ่ๆ ราดน้ำซอสลงไป น้ำซอสนี่เย็นตัวแล้วนะคะ แล้วก็โรยด้วยหอมแดง กุ้งแห้งป่น มะพร้าวขูดคั่วปั่นกลิ่นหอมหอมสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ พริกเพื่อความแซ่บ ใบมะกรูดโมใส่ลงไปเยอะหน่อยนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็กุ้งค่ะ เสร็จแล้วคลุกผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วนี่ไงล่ะคะ เปลือกส้มโอของโม แหมโมอุตส่าห์หั่นให้เป็นแหลมๆข้างบนอย่างนี้นะคะ จะได้เหมือนกระทง นี่แหละค่ะ Spicy Pomelo Salad เป็นหนึ่งในอาหารไทยที่โมรักสุดๆเลย แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคนต่างประเทศอย่างคนเยอรมันนี่เห่อเมนูไทยนี้กันมากๆเหมือนกันเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ รับรองจะต้องติดใจ
เนาะนี่อยู่เยอรมันก็ยังได้ส้มโออย่างนี้มาก็ถือว่าบุญแล้วล่ะค่ะ
ใช่ใช่
มันอาจจะคุณภาพมันอาจจะไม่ดีมากเหมือนที่เมืองไทย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีค่ะเพื่อนๆ yeah
แต่อันนี้ดีนะลูกว่าเพราะว่ามันไม่นิ่ม
อือฮึ
มันเป็นตัวเป็นตนอ่ะแล้วแบบจะแบบแข็งอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจอธิบายไหมเพราะว่าถ้าส้มโอแบบนี้เอามายำจะอร่อยแต่ถ้าส้มโอที่ปอกไปแล้วแล้วมันนิ่มเหมือนน้ำพวกนั้นเวลามายำมันไม่อร่อยมันจะเละ
อ่าอือฮึ อือฮึ มันจะเป็นเละๆเหรอคะอือฮึ
แล้วมันก็จะแบบไม่ได้อารมณ์อ่ะ
ค่ะโอ้นี่แสดงว่า
อันนี้โชคดีมากเลยลูกเนี้ย
นั่นน่ะสิคะเนาะแสดงว่าลาภเข้าข้างโมค่ะเพื่อนๆ
คุณแม่ขนมา3ลูก เพราะเขาขอมาเมื่อเดือนที่แล้วคุณแม่ก็เลยซื้อมาเก็บเอาไว้เพราะว่าส้มโอซื้อมาใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งทำทาน
<laughs> อือฮึ
เอาทิ้งเอาไว้สัก 2-3 อาทิตย์
อือฮึ
พอเขาอยู่ตัวแล้วก็มาทำจะอร่อย
อ่า
ตอนนี้โชคดีที่มันแบบเอามายำได้แบบเป็นตัวเป็นตนนะลูก
อือฮึแล้วแสดงว่าโมก็เก่งนะคะที่ว่าจากสามลูกที่คุณแม่ซื้อมาหนูเลือกไปที่ดีที่สุดออกมาเลยอ่ะเออ
อีก2ลูกยังไม่รู้ว่าจ่าหรือหมู่เลย
<laughs> สำหรับวันนี้แม่ลูกคู่นี้ขอลาไปก่อนนะคะหวังว่าเพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรสักอย่างแล้วก็ชอบวิดีโอของเรานะคะ
ค่ะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe รัวๆๆค่ะเพื่อนๆเนาะจะได้ไม่พลาดวิดีโอแม่ลูกคู่หูอีกต่อไปค่ะ
ค่ะ โอเค
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บุญรักษานะคะ
พระคุ้มครองค่ะเพื่อนๆ
ค่ะโชคดีนะคะบ๊ายบายเจอกันนะคะ
บ๊ายบา ย
ให้จุ๊บ
จุ๊บๆลอยมาแล้วค่ะจากเยอรมัน
ให้เยอะๆเลยค่ะ